สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่เดือนก็จะมาทำสบู่เหลวค่ะ ทำสบู่เหลวไว้ใช้เองในบ้านเอาไว้ล้างมือนะคะ พอดีวันนี้วันหยุดทำความสะอาดบ้านก็จะได้ไปได้สบู่เล็กๆแบบนี้ค่ะ มาเยอะแยะเลย นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ จะทิ้งก็เสียดายเพราะว่ามันเยอะนะคะ วันนี้พี่เดือนก็เลยจะมาทำสบู่เหลวเอาไว้ล้างมือกันนะคะ ก็จะมีสบู่ก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีขวดหัวปั๊มเล็กๆแบบนี้นะคะ เตรียมไว้เพื่อจะเอาไว้ใส่สบู่เหลวของเราเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยพี่เดือนก็จะหั่นสบู่เหลวเล็กๆแบบนี้นะคะ หั่นให้เล็กเข้าไปอีก หั่นเล็กๆเลย นะคะ หั่นแบบนี้ค่ะ หั่นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในภาชนะสแตนเลสของพี่เดือนนะคะพี่เดือนมี แก้วสแตนเลสนะคะ ก็จากร้านทุกอย่าง20อะค่ะ ไปซื้อมาติดบ้านไว้ตอนนั้น ก็เนี่ยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเลยนะคะ เดือนก็จะหั่นให้เล็กๆอย่างนี้นะคะ หั่นให้เล็กๆแล้วก็ใส่ลงไปใน ภาชนะของเรานะคะ แล้วพี่เดือนก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปในนี้ค่ะ ในสบู่นะคะ แค่พอท่วมสบู่อะค่ะ ใส่ลงไปแค่พอท่วมสบู่นะคะ แล้วพี่เดือนก็จะไปตั้งในซึ้ง ติดไฟซึ้งก่อน นะคะ พี่เดือนก็จะติดไฟที่ซึ้งรอน้ำเดือดนะคะ มาค่ะ น้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็เอาสบู่ที่เราใส่ภาชนะไว้เนี่ยนะคะ ลงไปตั้งในน้ำนี้อีกทีค่ะ นะคะ แล้วก็ค่อยๆนะคะ ปล่อยไปค่อยๆรอนะคะ คนนิดนึงให้มันละลายนะคะ ให้สบู่ละลายให้หมด นี่ค่ะ พี่เดือนไม่ต้องการให้มันร้อนมากนะคะ ให้มันน้ำมันค่อยๆร้อนค่อยๆอุ่นไปเรื่อยๆแต่ไม่ให้เดือดคักๆๆนะคะ นี่ค่ะพี่เดือนก็จะปล่อยให้มันละลายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้ น้ำในแก้วนี้น้ำในแก้วที่สบู่เนี่ยค่ะเดือดเราต้องการให้น้ำในแก้วในสบู่ร้อนแต่ไม่ให้เดือดนะคะ รู้สึกไฟจะอ่อนไปปะเดี๋ยว พี่เดือนหลีซะเกือบดับไปเลย นี่จ้ะ แรงขึ้นมาหน่อยละ นะคะแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ พอเราเคี่ยวเดือดไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยสบู่เริ่มละลายหมดนะคะ เราคนค่อยๆคนไปสบู่เริ่มละลายเกือบหมดแล้วพี่เดือนก็เอาออกนะคะ พี่เดือนใช้เวลาต้มในนี้นะคะคนอยู่เนี่ยค่ะประมาณไม่ถึง10นาทีนะคะ ประมาณเกือบ10นาทีแต่ไม่น่าถึง10นาที นะคะ เสร็จเนี่ยค่ะ สบู่เหลวของพี่เดือนก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะมันจะออกสีเขียวๆนิดนึงเห็นไหมคะเพราะว่าพี่เดือนเนี่ย ใช้สบู่นกแก้วเยอะค่ะที่บ้าน นะคะแต่ก็จะมีเศษบางส่วนเล็กๆที่มันยังละลายไม่หมด แต่ถ้าเราเคี่ยวไปนานๆกว่านี้มันก็จะละลายหมดนะคะแต่อันนี้พี่เดือนไม่รอแล้วค่ะพี่เดือนรอแค่พอแค่นี้เสร็จนะคะพี่เดือนก็กรองนิดนึงเอาเศษที่ยังละลายไม่หมดออก นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วพี่เดือนก็จะได้เป็นสบู่เหลวตัวนี้นะคะสีเขียวๆตอนนี้เราก็มาตั้งพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ พอเย็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาใส่ขวดตัวนี้กันค่ะ นี่สบู่ของเราเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เดือนก็จะเทใส่ขวด พี่เดือนเทใส่บีกเกอร์ก่อน ตอนแรกๆทำไมพี่เดือนไม่เทกรองใส่นี่เลยก็ไม่รู้เนาะ ต้องให้เปื้อนหลายอัน เพราะอันนี้มันจะเทง่ายนะคะสะดวก นี่ค่ะเสร็จแล้วพี่เดือนก็จะเทน้ำสบู่เหลวของเรานะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปในขวดนะคะ โอ้ยเกินขวดด้วยอีกหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะนี่เป็นสบู่เหลวนะคะเนี่ย กดนะคะก็จะออกมา แล้วก็ ไม่ต้องไปซื้อด้วยค่ะเราก็ใช้สบู่ที่เหลือจากการที่เราใช้อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้อาบน้ำล้างมือก้อนมันเล็กๆมันถือไม่ติดแล้วเนี่ยเราก็มาทำเป็นสบู่เหลวแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ เราซื้อมาแล้วเราต้องใช้ประโยชน์ให้หมดค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ